สวัสดีค่ะ รีวิวของเล่นกันไปดูกันเลยนี่ จะเป็นเจ้าหมึกร้องเพลงนะ โอ้ยหยิบไม่ได้ เปิดกันเลย ทำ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 จะได้สีอะไรสองสีนี้ ทำทำหุยหุยสีชมพูมา เปิดกันก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ว้าวโอ้โห ดู ต่อมา หมา โอ้ใส่แว่นด้วยโคตรเท่ โอ้ถอยหลังถอยหลัง ต่อไปอันนี้ก็หมาตัวใหญ่ พันธุ์อะไรน้องชีต้า
Police
โว้ ฮะใช่เหรอ
เชี่ยดูไม่เป็นเหรอ
ใช่เหรอวะ อันนั้นมันตำรวจไม่ใช่เหรอวะ
ไม่มีตาเหรอ ไม่มีตาเหรอ
โอ้เจ้าลิง
Monkey
ลิงถือกล้วยตีลังกาสามตลบ นี่ภาษาอังกฤษว่าอะไรน้องชิต้า
ไม่รู้
โอ้ไม่รู้เหมือนกันใครรู้พิมพ์บอกหน่อยนะโอ้ยเปิดไม่ได้อ่ะได้แล้ว Rabbit กระต่ายสีขาวน่ารัก มาดูตัวต่อมาเอาตัวไหนดีตัวไหนดี นี่คิงคอง เอาเปิดไม่ได้ มาดูอีกตัวก็ได้โอ้ ดูตัวสุดท้าย Dinosaur สำหรับคลิปนี้ขอพอแค่นี้นะ บ๊ายบาย